ท่าทีในการรักษาเอกราชอธิปไตยเป็นเรื่องสำคัญแลกกับอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับและจุดยืนของท่านผู้นำต้องชัดเจนเด็ดขาดถ้าท่านเด็ดขาดและเชื่อในสิ่งที่ท่านทำคนที่เขาเป็นมหามิตรกับเราเขาจะเข้าใจแต่วันนี้ในช่วงการเมืองที่ผ่านมาเราไม่เด็ดขาดเราไม่เชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ เราเชื่อไหมล่ะครับ ว่าดินแดนหลังเส้น ในแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเป็นของประเทศไทยถ้าเราเชื่อเป็นของไทย กลับไปอยู่ตรงนั้นให้ได้ ใช้ทุกสรรพกำลังไปกลับไปอยู่ตรงนั้นเราไม่ได้ลุกเข้าไปในพนมเปญนะครับเรากลับไปในจุดของเราแค่นั้นถ้าเรายังไม่เชื่อเราจะไปทำอะไรครับ เขาเข้ามาบ้านเราเขาเป็นเพื่อนเราเป็นมหามิตรรักษาเขาแบบมหามิตรแต่ทุกคนมีกติกามีเส้นที่ข้ามลายไม่ได้เรื่องนี้สำคัญที่สุดผมถึงบอกว่าความเด็ดขาดของผู้นำและผู้นำต้องไม่กลับไปกลับมาเคยสัญญาอะไรไว้กับประชาชนยึดตามนั้นอันนี้เรื่องใหญ่ที่สุดที่สำคัญนะ เจ็บแล้วจำเนี่ยคือคนนะครับ หกร้อยกว่าครั้งนี่เขาผิดข้อสัญญา
เอาเอาต่อต่อให้จบไหมสุภาษิตเมื่อสักครู่
เนี่ยครับเอาแค่นี้ เอาครึ่งเดียวครึ่งหลังอย่าไปพูดเอาว่า
โอเค ไปต่อเองนะ
เจ็บแล้วจำน่ะคือคนหกร้อยกว่าครั้งที่ผิดสัญญา
โอเค